ครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่จ๊อสสิพาพี่น้องเข้าไปตึกแห ตึกแหหนองกลางทุ่งพี่น้อง วันนี้ลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมแห้งมาสามสี่มื้อแล้วล่ะ แต่ว่าใครแน่ว่ายามคืนมันบ่ลม แห ตึกแหหนองเชียงราย หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้ว ก็สิพา กันมาตึกแห ว่ามันสิมีปลาค่อใหญ่บ่ปีนี้ มีปูมีปลาพอได้อยากได้กินบ่ ว่าพี่น้องไปนำกัน เออ ได้เรื่องนี้ก็ มี มีน้องเดียวเดี๋ยวพี่น้อง มีน้องเดียวนี่ล่ะ มีน้องอยู่สูงไกลๆพุ่น น้องไงตัวนั้นพี่น้อง แต่ก็มีปลาคือกันตัวนั้น นี่ก็ มีบ่ปลาค่อใหญ่แต่เก่ามันก็มีอยู่พี่น้องแต่เก่าก็มีอยู่ ส่วนพ่อใหญ่เรามาตึกแห ได้อีกอยู่วะ น้องพี่น้องน้อง แต่ฟังมันนี่ก็บ่ได้ เอาหญ้าออกอยู่ ลองเบิ่งลองหว่านแหเบิ่ง ว่ามีปูมีปลาบ่ ได้อีกอยู่ตัวใหญ่น่ะ ปลาเขาฟัง ปลาเขาฟังมันหก โอ้น้ำใส่ละ ปลานี่มัน หย่อดิ อืมอ่า อันใส่คูแนวนี้มันทันนะพี่น้อง ปลามันหย่อ ยัง อันใส่คูแนวนี้ปลามันหย่อพี่น้อง มันต้องใส่ของว่าใหญ่ ปลาตัวนี่อยู่นี่ พี่น้องปลาวะ นี่ปลาวะ ปลาจะตัวนี่ อ๋อ นี่ปลาตัวใหญ่ อ๋อ โอ้โหพี่น้อง พูดอ่ะ ตาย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  โอ้พี่น้องโอ้ยปลาค่อใหญ่ตัว ปลาคอ ตัวนี้นี่โอ้ โอ้สิได้สองโลอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่สองโล โอ้ย พี่น้องเอ้ย โล โลพอดี ปิดไว้พี่น้องปิดไว้ หืม ผมมันล้มล่ะ อ๋อ เอามาจับกล้องจับบาดได้นี่วานแหจับข้าวนี่ เอามัน เออกำสินะกำมาเบิ่งข่อยคือว่า โอ้พี่น้องบาดนี่วานแหเบิ่ง วานแหเบิ่ง
โอ้ยไฟจวดจวดเลย
มันอันแหเจ้ามันอันนั้น
ว่าตัวมันลมตัวมัน
โอ้มันตื่น
ผม แค่ทั้งนี้อยู่บ่ล่ะ ทั้งนี้อยู่บ่ล่ะ
แม่น
ไหนบ้าง
เอาปลาคนใหญ่ปลาคนใหญ่ เออตัวใหญ่เด้อ โอ้
โอ้ยปลาแพ้ไปหาเอ้ย
บ่ปลาคอ คือมิดซีรีแท้บ่ตุกบ่ตักเลย
ปลาเขาฟังแล้ว
ปานเขาฟังแล้วล่ะ
ไล่ฟังบ่วะ
อืมตึกอยู่ตึกอยู่หันบ่แฮกปานใดอื้อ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 
บ่ไฟ
อืมอืมอืม อืม
บ่ไฟ
เอาลงใกล้ๆนี่บ่ค่อย ใส่แหนี่บ่ค่อย อืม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 แม่มโอ้ย
ครับครับ
เอ้ยขับได้ มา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 
มัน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 
โอ้ ยตายบ่บาด ตายบ่
ไง
อืม แม่ เออ อื้อฮ่าฮ่า
โอ้
สองโลเลย
โอ้ไป
อื้อพี่น้อง หวาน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 
มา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 โอ้ยปลา
หวานก็ได้อยู่พี่น้องหวานคักเลย แต่ปลาค่อใหญ่สามตัวโอ้